สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจุดจีเกมและเกม Dead Trigger ภาค 2 กับอาวุธใหม่ดูแรงแค่ไหน อย่าไปดูถูกว่าดุ้นเล็กๆ อะไรกันนักกันหนาหือเป็นไง ซอมบี้รอบกัด เกือบตายเกือบตายเกือบตาย น้องไก่ช่วยป้าป๋าด้วย P Water PPK แรงมากดูเลย อย่าไปดูถูกว่า ดุ้นเล็กๆ โอ้โห แม่ลงกระไดดังดอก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 เลย มาไหมเนี่ยเหรอ ยิงขา จัดการไม่นอนไก่ ช้าซะเหลือเกินช้าซะเหลือเกิน ดุนเล็กมากอีกกระบอกนึงก็ให้มาเป็น อาวุธเก่า grenade launcher โอ้โห แรงจัดปลัดบอก แล้วนี่อะไรเปลี่ยนแต่แม็กปืน ตายแล้ว ดูซิจะยิงพี่เบิ้มอะ กี่นัดมา4 5ถ้านับไม่ผิดนะ สมุนไม่ต้องลูกกระจอกไม่เกี่ยว เติมยา เอาเท่ก่อน โอ้ย โอ้โหยิงสวงอก นั่นน่ะยิงขายังด้วนเลย เดี๋ยว เหลือหนึ่งตัวอ้าวไม่ทัน <laughs> ดาบไวกิ้ง โอ้โหลูกน้องก็สันโวนน่าดูอย่างนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องจุจีเกมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า จะไปมองว่าอาวุธจะดุนเล็กๆเนี่ยอานุภาพนั้นรุนแรง สวัสดีครับ